สวัสดีครับ VjitBlog ใน YouTube ครับ มื้อนี้เข้าครัวเฮ็ดอาหารคือเก่าล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ได้เมนูมาฝากพี่น้องครับ พี่น้องครับ กันเว้าถึงเรื่องสตอนี้ หลายคนคิดถึงภาคใต้เนาะ เพราะภาคใต้นี่ปลูกสตอเป็นหลัก แล้วมาขายทั่วประเทศเนาะ แต่มื้อนี้ทางอีสานเฮาได้มีการปลูกและมีสตออีสานมาแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นทางภาค จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดโคราช โดยเฉพาะอำเภอครบุรีนี่เพิ่นเฮ็ดสตอหลักนะครับ มื้อนี้ก็ได้สตอครบุรีโคราชเฮาเองครับ มาประกอบอาหารเนาะ เมนูผัดสตอซี่โครงหมูครับ เป็นจั่งใดไปติดตามชมครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ วัตถุดิบเฮาก็มีบ่หลากหลายนะ <coughs> นี่ครับ นี่ก็มีสตอที่เฮาแจ่ไว้ ซี่โครงหมู พริกแกง รสดี พวกซอสทั้งหลายนะครับ ขั้นตอนคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ตั้งหม้อให้เดือดเนาะ ใส่เกลือ ใส่เกลือเพื่อให้รสชาติเนื้อซี่โครงเนี่ยมันจะรสชาติดีนะพี่น้องครับ ซี่โครงมื้อนี้จะหลายกว่าสตอเนาะ เอาอย่างกับกิน โอ้ บ่ได้ตัด ตัดจั่งใดมันจะได้ ต้มไปจนกว่ามันจะสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดฝา หยอดน้ำมันจักนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าซี่โครงหมูมันจะเป็นติดมันเนาะ แล้วน้ำมันออกจากซี่โครงก็ดี เพราะกระทะบ่ไหม้นะ ใส่พริกแกงพริกขั่วจักหน่อยครับ พอบ่เนาะ พริกแกงคือสิน้อยเนาะ ฉุนเฮาก็ใส่ ยังฉุนเลยพี่น้อง เพิ่มพริกแกงไปหน่อยนึง ซี่โครงค่อนข้างใหญ่เพราะมันเป็นซี่โครง แก่เนาะ บ่มีมีดอิโต้สับนะ ก็เลยเอาใหญ่ๆไม่เลย โอเคโอ้โหหอมน่ากินมาก ปรุงเครื่องเลยพี่น้องน้ำตาลปิ๊บ แต่งรส รสดี หมูชิ้นใหญ่มาก โอ้สะใจเลยจะได้แทะกระดูก ซีอิ๊ว ฝาขาว น้ำมันหอย ซอสหวานแต่งกลิ่นสักหน่อยเนาะ สีสันจะได้ สวยงามพี่น้อง ไฟเขียวจักหน่อย ลืมใส่สิ่งสำคัญเนาะ ผงนัว ขาดไม่ได้เคี้ยว น้ำปลาหน่อยนึง เขาจะมักน้ำคลุกคลิกกันหน่อยพี่น้องราดเขา บางคนก็จะผัดแห้งไปเลยแต่ว่าผมจะเอาน้ำไป ตลาดเขาจังหน่อย โอเคขั้นตอนสุดท้าย พระเอกเราสตอ ประมาณนี้พี่น้อง เขาเน้นกินหมูเนาะว่าเน้นกินสตอ เก็บเปลือกเก็บไปด้วย <laughs> อาจจะยกเว้นสตอเลยพี่น้องมีน้อย สามฝัก หมูมันหลาย โอเคโอเค โอ้โห จานเขาไม่ผู้ดีเขาวะ มีส้อมพร้อมวะ นี่พระเอกของเราพี่น้อง บันทึกไมค์ไปละ กดไปละ มา นี่ ซี่โครงผัดวิญญาณสะตอ สะตอที่เราเห็นพอลำใดลำใดเนี่ย มันแพงไปหน่อย กินซี่โครงหลายๆ เอา นะ แซ่บๆ นำกันเด้อ ข้าวเที่ยงเลย โอ้ย เราเฮ็ดงามๆ นั่นก็บ่ได้ดีเกี่ยวไป เปียดหน้าเปียดหลัง นี่ที่ว่า เพราะว่ามันมักน้ำเอามาราดข้าวนี่อย่างคักเนี่ย สะตอจัก 2 เม็ด 3 เม็ด แจกกัน มา พี่น้องเอ้ย ซิมมันก่อน มันสิเด็ดขาดส่ำใดเนาะ สะตอเนี่ยก่อนเนาะ มักจานเขานี่แท้วะ หอมครับ ครับ เข้ากันเด้อสะตอเนี่ย สะตอครบุรี สะตออีสานบ้านเฮาเนี่ย นี่ส้อมแต่ว่าใส่มือกัน วางไทยวางเหนียว วางเหนียวนะ มีกระดาษวาง งามเลย แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มากินกับเที่ยงกันบุรีไก่ มาที่กู เดี๋ยวจะน้ำมาราดเขา สะตอ กระดูกอ่อนเลยนะ เบิ่งจักคำเนาะพี่น้อง ตอนกินเนี่ยบ่ต้องเบิ่งหลายดอก เบิ่งวิธี ขั้นตอนการเฮ็ดนี่ดีกว่า สำคัญกว่า เมนูง่ายๆ ครับ กระดูกอ่อนผัดสะตอ บ่แม่นขั่วดอก กระเด็นกระดอน อันนี้บ่ร้อนไปไหน กินสองมื้อสนั่นดอกพี่น้อง